วิธีส่องเชื้อไข่ด้วยไฟฉายโทรศัพท์ต้องทำยังไง วันนี้ผมจะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับการส่องเชื้อไข่นะครับ ซึ่งวิธีที่ผมจะพาไปดูในวันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการส่องเชื้อไข่ด้วยไฟฉายโทรศัพท์นะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับสามารถใช้ได้กับไข่ทุกชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่เป็ด ไข่ไก่ ไข่นกกระทานะครับ หรือว่าไข่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราสามารถฟักได้นะครับ เราก็สามารถใช้ไฟฉายของโทรศัพท์เนี่ยสามารถส่องดูได้นะครับ ซึ่งในการส่องเชื้อไข่เนี่ยก็จะมีวิธีอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่าวิธีการเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับลักษณะของไข่ก่อนนะครับ เวลาที่เราส่องเชื้อไข่ด้วยไฟฉายโทรศัพท์เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราส่องไฟในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมนะครับ ในบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าพัฒนาการของไข่อยู่ในช่วงที่ใกล้จะเกิดแล้วเนี่ย จะมีความทึบแล้วก็มืดสนิทนะครับ ถ้าเกิดว่าเราส่องไม่ถูกจุดเนี่ย ก็จะทำให้ไข่มืดสนิทแล้วก็ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ซึ่งไข่ไก่เนี่ยจะมีจุดสังเกตอยู่นะครับ นั่นก็คือจะมีด้านแหลมแล้วก็ด้านป้านนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ไฟฉายโทรศัพท์ส่องไข่เนี่ย เราจะต้องส่องไปที่ด้านป้านของไข่นะครับ เพราะว่าด้านป้านของไข่เนี่ยก็คือจะมีช่องอากาศอยู่นะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันว่า air cell นั่นแหละครับ ซึ่งจะเป็นช่องที่ใช้สำหรับให้ลูกไก่หายใจนะครับในช่วงของระยะเกิด ซึ่งด้านป้านของไข่นะครับ เราสามารถส่องเชื้อได้ทุกช่วงอายุเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันแรกที่เรานำไข่เข้าฟักนะครับ หรือว่าในช่วงสุดท้ายของการฟักไข่นะครับ เราก็สามารถใช้ไฟฉายของโทรศัพท์ส่องไปที่ด้านป้านของไข่ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ เวลาที่เราส่องไข่เนี่ย เราควรจะส่องไข่ในที่มืดนะครับ ยิ่งมืดเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ยิ่งถ้ามืดสนิทเนี่ย เราก็จะสามารถเห็นเชื้อของไข่ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราส่องไฟไปในไข่แล้วนะครับ พัฒนาการของไข่ในแต่ละช่วงอายุของการฟักเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ว่าไข่ถ้าเกิดว่าฟักไปประมาณ เจ็ด วัน สิบสี่ วัน หรือว่า ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ย พัฒนาการด้านในจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำข้อมูลที่เพื่อนส่องได้เนี่ยไปเปรียบเทียบในข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้นะครับ แต่ว่าผมมีหลักการง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยส่องเชื้อไข่เลยเนี่ย หลักการง่ายๆเลยก็คือ หลังจากที่เราฟักไข่ไปแล้ว เจ็ด วันนะครับ พัฒนาการของไข่เนี่ยก็คือจะมีเส้นเลือดนะครับ ซึ่งลักษณะของเส้นเลือดเนี่ยก็คือจะเหมือนกับรากฝอยของต้นไม้นะครับ หลักการง่ายๆที่ควรจำเลยก็คือ ถ้าเกิดว่าเราส่องไฟแล้วไม่เห็นเส้นเลือดนะครับ นั่นหมายความว่าไข่ของเราอาจจะเชื้อตายแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเจอลักษณะนี้เนี่ยก็คือเราจะสามารถคัดไข่ออกจากเครื่องฟักไข่ได้เลยนะครับ ซึ่งในระหว่างที่เรามีการฟักไข่นะครับ เราก็ควรจะมีการส่องเชื้อไข่อยู่เป็นระยะนะครับ การส่องเชื้อไข่ก็ถือว่ามีความจำเป็นมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการส่องเชื้อเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรานำไข่เข้าฟักมาแรกใช่ไหมครับ แล้วก็รอเกิดทีเดียวเนี่ย ผลที่เกิดขึ้นก็คือในระหว่างการฟักไข่เนี่ยอาจจะมีไข่เน่าหรือว่าไข่เสียระหว่างการฟักไข่ ถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บออกเนี่ยหรือว่าไม่คัดออกจากเครื่องฟักไข่เนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือจะทำให้ไข่ของเราเน่าหรือว่าระเบิดในตู้ฟักไข่ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าไข่เน่าหรือว่าระเบิดในตู้ฟักไข่เนี่ยก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อไข่ใบอื่นได้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้อัตราการเกิดของเราลดต่ำลงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การส่องไข่ในระหว่างที่เราฟักไข่เนี่ยก็ถือว่ามีความจำเป็นมากเลยนะครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังฟักไข่อยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าวิธีการส่องเชื้อไข่เนี่ยต้องทำยังไงนะครับ ไม่มีอุปกรณ์ดีๆสำหรับการส่องเชื้อนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อมูลจากคลิปนี้ไปปรับใช้ในฟาร์มของเพื่อนได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม